รักกันหลากหลายอรรถรส
รอ test 1 2
10 นิ้ว วันทาง
จะเลี้ยงเด็กก็เลี้ยงเด็ก
บูชาครู ที่ท่านเป็นผู้สั่งสอน ทั้งเรื่องบทนำรำฟ้อน ลิเก ละคร ลำโขน ผมได้มาเป็น ศิลปิน เพิ่มมิตรศิลป์ชีวิต ก็จะไม่เพลิน หลงผิด ไม่ใช่ชีวิต โลดโผน ลูกศิษย์พรเทพพรทวี ก็มีดี หลายด้าน มีความรู้ เชิงชัน ไม่ใช่สันดาน โลดโผน จึงต้องแสดง หน้าแสงไฟ ปากติด กับไมโครโฟน ก่อนอื่นเลยต้องขอกราบขอบพระคุณทุกคนที่วันนี้มาชมลิเกศิษย์บางบ่อนะครับผมอาจเสียงแหบแห้งไปเท่าไหร่ก็กราบขออภัยด้วยครับ
ขอกราบขอบพระคุณนะครับคุณแม่ ที่ติดตาม
แม่ของเด็กละแม่
ผลงานการแสดงนะครับมาจากจังหวัดนนทบุรีขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับที่มอบรางวัลให้กับ
ของเด็กละแม่
นักแสดงนะครับขอให้ท่านมีความสุขนะครับ
แม่บอกของเด็กของเด็ก เป็นไงบ้างวันนี้
อ้าว ไม่ร้องกับเขาหรือไง
ให้บทพูด
ตกลงไม่ร้องจริงอ่ะ
ร้องอะไรเด็กมันจะร้องมันไม่ได้รางวัล
อ๋อ
เจ้าภาพอยู่ไหนครับ ผมแต่งหน้าแต่6 โมงเห็นนะให้รางวัลแดนเซอร์อะ ผมโดนอาจารย์หลอกแต่งหน้าแต่6 โมงเนี่ย
ไม่ต้องพลาดทิ้งเลย ทำหน้าที่ไปมัวแต่ไปกินก๋วยเตี๋ยวเลยสิ
ไม่รู้ไม่ได้รางวัลผมไม่เข้าเด็กไม่โตจริงๆเอา
มาแล้วเขามาให้แล้ว
เด็กบอกใช้แบงค์500เป็นอย่างเดียว
ลูกเต๋าลูกเต๋า